สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามานวดค่ะ มานวดกันที่เซ็นทรัลนะคะ พี่ลี มาเซ็นทรัลก็ต้องมานวด
แต่เงยนี่นวดมือ
ค่าบริการ 20 บาทได้ 10 นาที 50 บาทได้ 25 นาที 100 บาทได้ 50 นาที พูดถึง 100 บาทก็คุ้มนะ 100 บาท รับเฉพาะแบงค์นะคะ ไม่รับเหรียญนะ ทุกคน วันนี้พามานวด ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ นี่ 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 เขามีห้องสำหรับนวดด้วยนะคะ เมื่อก่อนไม่เป็นห้องนะ ตอนนี้เป็นห้องแล้วค่ะ เครื่องบางเครื่องก็นวดดี บางเครื่องก็นวดไม่ดีนะ เครื่องนี้ค่อนข้างเก่าเลย นวดไม่ค่อยดี เครื่องส่วนมากจะเสียบ่อยนะคะ มาบางครั้งคนเยอะๆ ก็ไม่ได้นวดนะ แต่พูดถึงก็คุ้มนะคะ ค่าบริการก็ 20 บาท อันนี้ 20 บาทได้ 6 นาที 50 บาทได้ 20 นาที 100 บาทได้ 50 นาที แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะ อันนี้ มันจะนวดคอนะคะ สามารถนวดคอ นวดหลัง นวดบ่า แล้วก็นวดแขนได้ด้วยนะคะ คนมาใช้บริการเยอะนะคะ เครื่องก็จะเต็มนะ ที่เซ็นทรัลนี่มีหลายจุดนะคะ มีหลายจุดเนาะ ทางเข้าห้องน้ำหลายๆจุดก็จะมีนะคะ แต่ว่าส่วนมากเครื่องจะไม่พอใช้บริการนะคะ เพราะคนใช้บริการเยอะมากค่ะ ต้องรอคิวกันนะคะ ที่นี่เขามีที่ให้นั่งรอด้วยนะ ความจริงที่บ้านเราก็มีเครื่องนวดนะคะทุกคน เครื่องนวดที่บ้านเรานะคะ ได้มาจากของเก่านะคะ ของเก่าที่ว่าเขาใช้แล้วนะคะ แล้วเราซื้อต่อมานะคะทุกคน เดี๋ยววันหน้าโอกาสดีๆจะพานวดที่บ้านนะคะ วันนี้มานวดกันที่เซ็นทรัลนะคะ ที่เซ็นทรัลเครื่องเขาค่อนข้างใหม่นะคะ มันก็จะนวดสบาย แต่ที่บ้านเราเครื่องมันค่อนข้างเก่าแล้วนะคะ แต่ก็ยังนวดได้นะคะ เอาเวลาเมื่อยๆก็นวดได้ค่ะ ขายเซ็น แต่วันนี้นะคะเรามาดูหนังนะคะ เรามาดูหนังเราก็เลยมาดูหนังแล้วก็มากินแมคโดนัลล์นะคะ ก็เลยแวะมานะคะ แวะมานวดสัก 40 บาทนะคะ คนละ 40 บาทค่ะ แต่ถ้าที่บ้านเรานะคะ ไม่เสียตังค่ะ แต่เดี๋ยววันหน้าเราจะพาไปนวดเครื่องที่บ้านเรานะคะ ว่ามันจะมีความแตกต่างจากเครื่องที่เซ็นทรัลขนาดไหนนะคะ เอวบั้นเอวน้องไม่ได้แรงเลย
เหมือนกันเหมือนเลย
ไม่ บางเครื่องมันได้แรงเอวแรงเลย เครื่องนวดดีไหมแรงเดียว
เหมือนกันเนี่ย
ฮะ มันจะนวดตรงขาให้ด้วยนะคะ เครื่องมันจะหนีบตรงขานะคะ
ที่มือ
ที่มือก็นวดนะคะ เนี่ย
หนีบ
มันจะนวดที่มือ เมื่อกี้น้องไม่ได้เอามือใส่เลย ใครมาเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ก็แวะมากันได้นะคะ นี่ค่ะ สบายสบาย นวดในแอร์ เดินช้อปปิ้งเมื่อยๆก็แวะเข้ามานวดได้ค่ะ แต่นวดกับคนดีกว่านะ <laughs> คนมันรู้จุดนะ นี่บั้นเอวไม่ได้อะไรที
จบแล้วจบแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะ
มันบอกเองเลย ไม่น่าเหมือนกันแล้วแต่มัน
ก็20 นาที20 บาทได้10 นาที เครื่องเขาไม่รับเหรียญนะคะเขาจะรับแค่แบงค์นะคะทุกคน ก็เริ่มต้นก็หยอดตรงนี้นะคะ หยอดแบงค์เข้าไปนะคะ แล้วเครื่องก็จะทำงานก็ขึ้นไปนั่งนะคะมันก็จะนวดนะคะทุกคน ก็คุ้มอยู่นะ20 บาทก็ หายเมื่อยอยู่ค่ะ
เดี๋ยว
แต่จะให้ดีสัก100นะ100ก็จะหายเมื่อยเลยนะคะ50 นาทีค่ะ ว่างๆก็มานวดกันได้ค่ะ
นี่อันนี้มันกดตรงนี้
ของพี่ไม่มีเหรอนั้น
นี่มันกด นี่ที่เอ
กดหัวบ่าให้ด้วยนะคะมันจะมีกดหัวบ่าด้วยนะคะ ก็จะสั่นนะคะ มันก็จะสั่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็นวดบั้นเอวใช่ไหม เอวน้องไม่ได้แรงเลยแรงเดียว
นี่บ้านผมไปถึงนี่
ไม่ถึงเอวเลยเล็กเดียว
เครื่องเราถึง
ฮะ
เครื่องบ้านถึง
ทุกคน เครื่องที่บ้านยัง นวดได้นะคะทุกคนเดี๋ยววันไหนไปนวดที่บ้านเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะ เราจะเสร็จยัง หัวไม่เอาลงไปหัว เครื่องนั้นมันไม่ดัง เราเสร็จแล้วค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย